พระพุทธรูปปางป่าเลไลเป็นพระประจำวันของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือวันราหู ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินจนถึงเช้าตรู่วันพฤหัสบดี ที่บรรจุพระบรมสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระอังคารของพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 หลังจากรัชกาลที่ 6 เสด็จสวรรคตแล้วในพระราชพินัยกรรมของพระองค์ระบุว่าให้บรรจุพระอังคารของพระองค์ไว้ใต้ฐานพระร่วง